เจ็ด แปดเก้า โอเคดับแล้วดับแล้วดับแล้วมาโบ๊ะเรียบร้อย เรียบร้อย เลวานจบไปไม่ต้องเปลือง เลวานเลวาน เลวานเลวานเลวานดอบ กี้มาดี โอ้โหมาดี ที่เข้ามาข้างในกรอบเขตโทษแล้วไหลมาที่ Lewandowski โอ้โหติดเซฟแล้วเปิดเข้ามาเลวานได้โขกลูกนี้เรียบร้อยกับ go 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 มาแล้วครับประตูแรกของโรเบิร์ต Lewandowski บูโน่ให้มาแล้วตั้งป้อมวางเข้ามาหา Lewandowski go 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 นับสองนับสอง จังหวะโอ้โหโล่งเลยไม่มีใครปิดฟิลิปคอสติกเลยนะครับ เลวานก็ tap in เข้าไปจังหวะนี้ บูโน่เลียดเลียดมาที่ Lewandowski go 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 โอ้โหคมกริบครับลูกนี้
บ้า
เปิดมาลูกเตะมุมครับแล้วเป็นลูกสูตรครับลูกนี้ ไปที่ทางฝั่งกุนโดกันให้มาอาโนบอมเข้ามาเหลี่ยมนี้แล้วเป็นเลวานเลยครับเรียบร้อย ประตูที่สี่ครับ Lewandowski ดูครับให้มาครับตั้งป้อมแล้ววางไปที่ Lewandowski ครับเรียบร้อย กูดูกันจิ้มมาเอาอะไรครับคีแรนทิปเปียทิปเปียยังไงจี้มาครับไหลมาที่โรเบิร์ต Lewandowski go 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 ประตูที่ห้าครับโรเบิร์ต Lewandowski โอ้โหแปรเน้นๆเข้าไปครับจังหวะนี้ อ้าวแล้วยังไง Lewandowski ยิงเรียบร้อยครับ go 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 ประตูที่หกครับของโรเบิร์ต Lewandowski ดูอีกทีครับจังหวะเกี่ยวบอลได้ครับแล้วก้มหน้าใส่เลยครับโรเบิร์ต Lewandowski ครับ อ้าว Lewandowski ได้บอลครับเอาละโรเบิร์ต Lewandowski หาช่องเจอช่องลาครับเรียบร้อยครับผม โอ้ประตูที่เจ็ดครับเลวานมาละ
บ้า
ดูครับจังหวะยิงของเลวานครับซัดด้วยซ้ายเข้าไปครับจังหวะนี้ จ่ายกลับมาครับกุนโดกันให้มาอารับ killer pass แล้วข้างหน้ามีรอครับโรเบิร์ต Lewandowski หลุดขึ้นมา Lewandowski เรียบร้อยผมประตูที่แปด เบิร์นไปที่อิวคายกุนโดกันอาเลยครับกุนโดกันข้างในมีครับเปิดเข้ามาที่ Lewandowski เรียบร้อยผมประตูที่เก้า เอาเว้ย ลุ้นแฮตทริกครับเลวานเลวานครับให้มาแล้วหนึ่งสองครับโรเบิร์ต Lewandowski แฮตทริกหรือเปล่าโอ้ยัว โอ้วันนี้ยังแฮตทริกไม่ได้ครับ มาแล้วเลวานจอจอยิงเรียบร้อยครับแฮตทริกไป
บ้า
ประตูที่สิบครับแฮตทริกในลีกเลยครับเลวาน เป็นแฮตทริกแรกของเขาด้วยครับ กุนโดกันให้มาทิเปียวางเข้ามาเหลี่ยมนี้เลวานโอ้โหเรียบร้อยครับผม สี่ลูกคนเดียวครับประตูที่สิบเอ็ด เฟลิซิครับข้างในมีเปิดไปที่ Lewandowski โอ้โห ห้าลูกคนเดียวครับเกมนี้ ลูกที่สิบสองครับมาแล้ว โอ้โหโกรธใครมาว่าซัดห้าลูกเลยเกมนี้เลวาน ไม่ยิงมันตั้งหลายเกมแล้วไม่ยิงมา สองสาม เกมครับโอ้โห Lewandowski ครับ เกมนี้ เอ็ม วี พี ไม่ต้องพูดถึงครับอ้าวภารกิจผมผ่านละทุกคน ไปแล้ว เลวานอยู่ไหนจ้ายกมือหน่อยจ้า เอาไปกินโอเค ลูกที่สิบสามมาแล้วครับเลวาน
セッションでも相手を上回っています。
เรียบร้อย
立ち上がりからキープ。
เลวานมาดิ
おー、
โอ้โคตรสวยลูกนี้
บ้า
立て続けのゴール決めてきました。
ปลดล็อกปลดล็อกแล้วสิบสี่ ปาเข้าไปครับโอ้โหเรียบร้อยครับผม
アーノルド、中への
เลวานมาดิสิบห้า
スター追加点、バルセロナ。
あー、カウンターだ。
เลวาน
前開いた。
どうだこのシュート、
โอเค ลูกที่สิบหกมาแล้ว
追加点、バルセロナ。
แฮตทริกแฮตทริกอีกแล้วแฮตทริกอีกแล้ว
レバンドフスキー、これでハットトリック達成、実力を見せつけた。
แฮตทริกอีกแล้ว จีจีครับจีจีครับ
ゴールしました。レバンドフスキー、今日は彼の日だったと言ってもいいでしょう。
ขอบคุณคุณโอ๊ตด้วยนะครับผม
ハットトリック達成です。シュートレンジです。シュート、
สวบโอ้โหโคตรสวย
バルセロナ先制。
สายโค้งสายโค้ง เอาเรื่อง
レバンドフスキー、技ありのシュートを決めてきました。
สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดอีกสามลูกอีกสามลูกภารกิจ
これは素晴らしいですね。
難しいシュー
พี่เคลียร์พี่เคลียร์เอารุด
前半を終えいち対いち、同点で後半。
มา เอาไว้สิบแปดเว้ย
いやー、勝ち越し。
บ้า
裏を狙っていきます。うお、
สิบเก้า สิบเก้าโอเค
どうだ
ลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียว
バルセロナ。
ไปเป็นทุ่ง
バルセロナとしてはだいぶ押してましたからね。ここからも練習していけばゴールも近いんじゃないでしょうかね。
เลวานโอเคอู ลูกที่ยี่สิบกระโดดถีบ
バルセロナ。
โอ้จบสวยจบสวย
ようやく均衡を破りますバルセロナ。
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
Redfox Gaming